ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มีของมาแจกด้วย ก็จะเป็น 75 แพลตินัมจำนวน 4 รางวัล แล้วก็มีอันนี้แพ็คหนึ่ง กติกาก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เพื่อนๆคอมเมนต์ชื่อใน Game ของตัวเองไว้ใต้คลิปได้เลย พิมพ์ชื่อใน Game ของตัวเองเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยแพลตฟอร์มที่เล่น Game เช่น PC PlayStation Xbox หรือว่า Nintendo Switch ตรวจสอบชื่อด้วยนะว่าพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่า ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ หลังจากนั้นวันที่ 9 พฤษภาคม เราจะสุ่มและประกาศชื่อผู้โชคดีทั้งหมดในหน้า community ของช่อง เดี๋ยวตัว Game เขาจะทยอยส่งของรางวัลให้กับเพื่อนๆตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไป เขาจะส่งจดหมายเข้าไปใน Game พร้อมกับของรางวัล จะได้ช้าหรือว่าเร็วก็ขึ้นอยู่กับทางทีมงานอีกทีนึงนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย